สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องjaaeAksCrochet นะคะ วันนี้จะเป็นการถักสายคล้องหน้ากากอนามัยนะคะ ก่อนจะมาชมวิธีทำรบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็มีไหมพรม2สีนะคะ เข็มโครเชต์วันนี้จะใช้เบอร์ 4/0 หรือ 2.5 มม. นะคะ แล้วก็จะใช้เบอร์เล็กคือ 3/0 ทำกระดุมนะคะ 4/0 ทำตรงตัวงานนะคะ ตรงนี้นะคะ 3/0 เราจะใช้ทำกระดุมนะคะ จะได้ไม่ใหญ่มากนะคะเริ่มงานคล้องห่วงเป็นวงกลมแล้วถักโซ่นะคะ โซ่3อันนี้รูดไปทีหนึ่งก่อนนะคะ เริ่มถักโซ่นะคะ 1 2 และ 3 จากนั้นเราจะถักพอ1คอหรือ F นะคะ ลงในโซ่หลักที่1 ให้นับย้อนกลับไปนะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ คือตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม แทงลงในหลักที่1นะคะ พันเกี่ยวไหมเข้ามา1ครั้งนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้มี3ห่วงนะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ พันแล้วปลดทีละ2ห่วงนะคะ1ครั้ง ครั้งที่2ก็ปลด2ห่วงนะคะ หรือเรียกว่ารวบนะคะ จากนั้นก็ทำแบบนี้ทั้งหมด9ห่วง โซ่3นะคะ 2 3 ทำเหมือนเดิมคือถัก F ลงในโซ่หลักที่1 นับไป 1 2 3 นับย้อนกลับนะคะ คือตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มแทงลงไปถัก F นะคะ รวบหมดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด9ห่วง นับดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มถักลายแรกนะคะ โดยการขึ้นโซ่ 1 2 โซ่ 2 แทน 1 ทีนะคะ เราจะถัก ที2ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ ทีที่2พันขึ้นมาแบบนี้ มี3ห่วง พันหัวเข็มรวบหมดเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็โซ่ 1 2 นะคะ แล้วก็ทำซ้ำที2ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกัน 1นะคะ 2 แล้วก็มันจะมี5ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็พันรวบหมดนะคะ จากนั้นถักโซ่2นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม 1 2 นะคะพันหัวเข็มรวบหมด สุดท้ายถักโซ่ 1 2 แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงในห่วงถัดมานะคะถัก X ลงไปนะคะ X หรือคอทอควักธรรมดานะคะหรือ Single Crochet นะคะ มี2ห่วงแล้วก็รวบหมดนะคะ โอเคเราจะได้1ลายแล้วนะคะ ต่อไปถักโซ่2ก่อนที่จะขึ้นลายใหม่ทุกครั้ง หลักนี้ถักให้สูงขึ้นมาหน่อยคือการถัก F หรือพอ1คอนะคะสูงขึ้นมาอีก step หนึ่ง ก็ขึ้นมามี3ห่วงปลดทีละ2ห่วง เหลือ2นะคะพันต่อ ทำอีกหลักหนึ่งนะคะ ปลดทีละ2เหลือ3ห่วงรวบหมดนะคะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วทำ F อีก2ครั้ง ครั้งที่1ทำต่อครั้งที่2พันปลดทีละ2เหลือ3แล้วพันรวบหมดนะคะ ทำต่อโซ่2พันทำ F ลงที่เดิม2ครั้งแล้วรวบพร้อมกันหมดเลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ โซ่2ถัก X ในช่องถัดไป นะตรงนี้นะคะ รวบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ลายต่อไปสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งคือพอ2คอก่อนจะถักก็โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งถักในช่องว่างถัดไปนะคะ มี4ห่วงพันปลด2ห่วง นะคะเหลือ3พันนะคะ แล้วก็ปลดอีก2นะคะทำอีกหลักหนึ่งพัน2ครั้ง ลงที่เดิม นะปลดทีละ2นะคะ2ครั้งนะคะ แบบนี้ปุ๊บเหลือ3แล้วก็รวบหมดนะคะ จะสูงขึ้นมาขั้นด้วยโซ่2เหมือนเดิม แล้วก็ทำต่อเหมือนเดิมนะคะพอ2คอ2ครั้งรวบพร้อมกัน ปลดทีละ2รอ พัน2ครั้ง หลักที่2นะคะ ปลดทีละ2 เหลือ3แล้วรวบหมด โซ่2ทำต่ออีก1กลีบนะคะ ตรงกลางนะคะสำหรับตรงกลางลายตรงกลาง ลายตรงนี้เขาจะเป็นตรงกลางจากนั้นเราจะถักย้อนกลับไปคือถักพอ1คอแล้วก็สุดท้ายก็ถักทีนะคะ โซ่2นะคะ ก็จะได้แบบนี้อันนี้คือครึ่งหนึ่งนะคะตรงกลางนะคะ แล้วก็ลงปกตินะคะถัก X ลงไป แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ตามแพทเทิร์นที่ขึ้นไว้คือถักย้อนกลับไปลายเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายเราจะถัก6ครั้งนะคะ ที่6ครั้งในห่วงสุดท้ายนะคะ ขั้นด้วยโซ่2นะคะ รวบ1ลายแล้วก็โซ่2อันนี้ครึ่งแรกนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะถักวนไปเลยเป็น6ครั้งนะคะอันสุดท้ายนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ1นะ2 3 4 5และ6นะคะ แล้วเราก็โซ่2แล้วก็ลงในช่องถัดมาเหมือนด้านนี้เลยนะคะ ลงตรงกันนะคะ ก็โซ่2แล้วก็ถักลาย F แล้วก็พอ2คอไปเรื่อยๆตามลายตามแพทเทิร์นที่ขึ้นไว้นะคะ อันนี้คือลาย F นะคะ ต่อไปก็พอ2คอแล้วก็ F แล้วก็พอแล้วก็ T นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถักสีได้เลยติดกับหลักแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ทำลายริมนะคะถักเส้นหลังเส้นเดียวนะคะโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็ถักลงที่เดิม1ครั้งนะคะนับเป็น1นะคะ ก็จะถักลงเส้นหลังนะคะ ตรงช่องว่างตรง ระหว่างดอกเนี่ยให้เว้น3ช่องนะคะเว้น3หลักนะคะ1 2 3นะคะเว้น3แทงหลักที่4นะคะตรงระหว่างแต่ละดอกนะคะ ตรงนี้นะคะหลักที่4แล้วก็ถักไป9นะคะ2นะคะถักไป9แล้วก็เว้น3นะคะ1 2 3แล้วก็ถักต่อนะคะ ถักไปจนรอบเลยนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะสุดท้ายก็จบด้วยการถัก4นะคะกับหลักแรก ถักโซ่ไปล็อก1ครั้งนะคะตัดแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยที่ด้านหลังนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะถักกระดุมใช้เบอร์ 3/0 หรือ 2.2 มม.นะคะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เราจะทำ ถักโซ่2ขึ้นไปก่อนแล้วจะทำที4ครั้งนะคะ พันหัวเข็มนะคะโซ่นับเป็น1หลักนะคะ1ที ควักขึ้นไปนะคะ นับเป็น2พันต่อ ควักขึ้นไปนับเป็น3พันต่อ ควักขึ้นไปนะคะ นับเป็น4แล้วก็รวบหมดนะคะ แบบนี้นะคะโซ่1ทำ7ครั้ง7ดอก7ลายนะคะ หลักต่อมานี่ก็พัน4ครั้งทั้งหมดนะคะ1 2 3 4นะคะเกี่ยวหมดแล้วก็โซ่1ถักแน่นๆนะคะ โซ่1นะคะ ทำ7ครั้งนะคะ3 4 5 6 7นะคะ จากนั้นก็ถัก4รูดให้ชิดนะคะแล้วก็ถัก4กับหลักแรกนะคะ แบบนี้นะคะ รูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งผูกปมซ่อนปลายไหมนะคะ ต่อมานะคะ เราจะ ถัก 3x ลงในช่องเดียวกันนะคะในแต่ละช่องนะคะ ขึ้นโซ่1แล้วก็ถัก 3x ลงในช่องเดียวกันนะคะ นับ1 2 3นะคะ ช่องถัดมาก็ 3x เลยนะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ 1 2 3นะคะ จะได้แบบนี้แล้วก็ถัก อันนี้หลักสุดท้ายนะคะ 3เหมือนเดิมนะคะ 3หลัก ลงในช่องเดิม เสร็จแล้วก็ถัก 4กับติดกับหลักแรกนะคะ ตัดไหมแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเราจะนำไปเย็บนะคะ ผูกปมให้แน่นนะคะซ่อนไปข้างในแบบนี้ใช้เข็มเกี่ยวนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ จะได้กลมๆแบบนี้นะคะ นำไปเย็บบนชิ้นงานได้เลยในแต่ละช่องนะคะเย็บลงในแต่ละช่องเลยนะคะ ดึงลึกๆจะได้สวยนะคะ ดึงลึกๆไปเลยแน่นๆนะคะ แล้วเราก็ถักบนเย็บบนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆรอบนะคะให้มีความแข็งนะ เวลาเอา สายหน้ากากคล้องจะได้ไม่อ่อนหรือพับนะคะ เย็บให้แข็งๆนะคะ ได้แบบนี้นะคะทำสองข้างนะคะ ค่ะสำหรับงานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นงานฝีมือของเราเองนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ รบกวนกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ